พ่อมีลูกไหม พ่อมีลูกไหม
คะเท่าเลยค่ะตัวใหญ่คิดอยู่แล้วว่าต้องตัวใหญ่
พ่อมีลูกไหม ดมอ่ะ มีสาวดมด้วยเว้ย
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้เลย
ตัวผู้
มาเยือนถึงที่เลยอ่ะบัว
มีสัตว์มีหนุ่มมาหาด้วยบัว
ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
นินจา
ตายตายตาย
เดี๋ยวเราไม่ใช่ปาก ดมก็ดมที่ไหนวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ย
เอาเข้ามาเลย
ผมมีทิชชู่ต่างหากอีก นี่ ทิชชู่นี่
เป็นอย่างนี้แหละตัวผู้อ่ะนะ
ฝากรักอ้าวมายา
ไหนอ่ะ
นู่นไงแอบอยู่นะ
โอ้โห เมื่อกี้เผามันนี่ทัน
มาเร็วดิ เร็ว
เมื่อกี้ยังออกมาอยู่เลย
มาสิลูก
นั่งลง นั่งลง
มาแม่มาหาแม่
นั่งลง
เออ
โอ้โห
มาแม่มา
กลัว
คึกน่าดูเลย
ใจแคะไปเลย เอาไหมบัว
ตัวยาสั่นดิ
กลัวกลัว
อุ้ยไม่เคยเห็นแล้วลูกเหรอ
นินจามานี่
อุ้ย จ้าไม่เอา
โอ้ยกลัวกลัว
ไอจาเรียกอ่ะหันดิ
นินจา
ขึ้นเนี่ยนินจาขึ้นเนี่ยนินจาขึ้นขึ้น
ตัวยาสั่น
นินจาขึ้น นินจาขึ้นยักษ์ใหญ่เหรอยักษ์ใหญ่เลย นั่งลงเนี่ย นั่งลงนั่งลง
นี่
บัวไปเลย
บัว
บัว เร็วบัว
บัวหาหนุ่มแล้ว บัวตัวเล็กไปเลยอ่ะ
เล่นชนเล่นตัว เดี๋ยวยกสูงมาเลยดีกว่า
โอ้ยบัวชอบบัวบอกเล่นแต่เตี้ย เล่นกับแต่สองเตี้ย
นินจาเนี่ย นี่ ขึ้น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 มานินจาขึ้น ไม่ขึ้น เอา
ชอบเย็น
โอ้ย
ชิมหูชิมหู
ชิมหู
ดีก็เป็นตัวเมียนะ
โอ้ชอบโอ้ยนั่นน่ะ บัวไหมลูก
คึกคักน่าดูอ่ะ
ชอบชอบ
ผมดูไม่ได้
ไม่เคยเจอ
โอ้ย
บัว
ไม่ไว้เชอเลยนะบัวนะ
เล่นตัวหน่อยลูกเล่นตัวหน่อย
บัวกี่ขวบแล้ว
บัว3ค่ะ
เท่ากันเลย
ถ้าเอาเท่ากันเหรอคะ
ไอ้นี่วันที่
นี่ก็3
จ้าจ้า
เดือนหน้า
มีนา3 ขวบ
วันที่ 12 3 เดือน3 ปี
อืม อ๋อบัว3จะ4
อ๋อแก่กันขวบหนึ่ง
ห่างกันปีนึง
โอ้ยใหญ่มากเลย
พันธุ์อะไรเหรอ
อลาสกันครับ
อลาสกัน
ใหญ่มากเลย
ชอบอะบัว
ตีกัน ชอบเลย
ชอบ
บัวจะกินเด็กกับลูก ปกติก็เล่นกันเอง3ตัวเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่นานเจอแปลกๆแล้วนี่
แต่ว่าไม่แรงขนาดนี้ บัว
เอ๋
อย่างนี้เล่นไก่ว่าได้เลยเนี่ย